วุ้นสังขยานะคะ วุ้นสังขยาก็จะมีส่วนผสมอยู่นะคะ มีวุ้น1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำสะอาด2ถ้วยนะคะ น้ำตาลทรายเศษ1/4ค่ะ อันนี้ส่วนของตัววุ้นนะคะ ส่วนของสังขยาก็จะมีหัวกะทินะคะ1ถ้วย น้ำตาลปี๊บครึ่งถ้วยนะคะ ไข่เป็ด3ฟองค่ะ ใบเตยสัก 2-3 ใบนะคะสำหรับขยำไข่ เราก็จะเริ่มทำที่ตัววุ้นก่อนนะคะ นำน้ำ และวุ้นค่ะ คนให้วุ้นละลายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เมื่อวุ้นละลายก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะต้มวุ้นไว้ก่อนนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ เราก็จะมาทำส่วนผสมของสังขยากันค่ะ ก็จะนำไข่นะคะ3ฟองค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งถ้วย ใบเตยค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยหัวกะทินะคะ ขยำจนน้ำตาลละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็จะนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้สังเกตตรงลักษณะของไข่ขาวจะไม่เป็นลิ่มลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนก็แสดงว่าใช้ได้นะคะการใช้ใบเตยขยำนี่ก็เพื่อจะดับกลิ่นของไข่ด้วย แล้วก็จะได้เพิ่มกลิ่นใบเตยเข้าไปค่ะ แล้วก็จะนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง ค่ะ ตอนนี้วุ้นก็เริ่มเดือดนะคะ เรารอดูให้น้ำตาลละลายให้หมด ก็จะนำส่วนผสมของสังขยานะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ7นาทีให้ตัวไข่ในสังขยาเริ่มสุกนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงสังขยาก็จะเกาะจับตัวกันเป็นก้อนเนื้อก็จะไม่ละเอียดค่ะ ตอนนี้สังขยาสุกแล้วนะคะ ตัววุ้นก็จะมีลักษณะข้นนะคะ เนื้อละเอียดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วก็ยกลงไปหยอดค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำมาหยอดลงพิมพ์นะคะ ก่อนหยอดก็ไล่เอาฟองอากาศออกก่อนนะคะ ตอนนี้วุ้นของเราก็เริ่มแข็งตัวนะคะ ก็นำมาแค่ออกจากพิมพ์ค่ะ วุ้นสังขยาเนี่ยนะคะ เนื้อจะต้องเนียนละเอียด เนื้อสังขยาจะต้องไม่เป็นก้อน แล้วก็เป็นผิวมันข้างนอกนะคะ สีที่ได้ก็จะได้จากสีจากน้ำตาลปี๊บที่เราใส่ไปค่ะ ก็จะทำให้ดูสีสันน่าทานค่ะ